สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง FreeStyle Chanel นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมพ่อพันธุ์หลักนะครับ กระต่ายดำภูพานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับของทาง กระต่ายดำภูพานมหาสารคามนะครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2กิโล8 2กิโล9นะครับ ยังไม่ถึง3กิโลนะครับ อายุอยู่ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นขน นะครับ จะเป็นขนสีเทานะครับ มีสีน้ำตาลแซมนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีสีน้ำตาลแซมนะครับ ก็เป็นอีกสีหนึ่งของกระต่ายดำภูพานนะครับ ซึ่งจะมีสีดำล้วนนะครับ แล้วก็ สีเทาน้ำตาลนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ดำภูพานนะครับ กระต่ายดำภูพานนะครับ พัฒนามาน่าจะ3รุ่นแล้วนะครับ รุ่นที่3นะครับ กระต่ายดำภูพานนะจะมีลักษณะที่เป็นออกสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลดำนะครับ ส่วนที่เห็นนะครับ อันนี้คือเป็น ที่ที่ผมเลี้ยงมานะครับ อันนี้นะ จริงๆแล้วก็ผสมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่พอดี คลอดออกมานะครับ แล้ว เป็นแม่มือใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็เป็น ผู้เลี้ยงมือใหม่เหมือนกันนะครับ คลอดออกมา4ตัวนะครับ ตายทั้ง4ตัวนะครับ ก็จากที่ประสบการณ์คอกแรกนะครับ ก็ มีหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้รู้ว่าการเลี้ยงลูกกระต่ายเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่ง หลักๆที่ผมมองนะครับที่ทำอยู่แล้วเกิดการสูญเสีย น่าจะอยู่ที่สภาพของ กรงเลี้ยงนะครับ ซึ่ง เป็นอยู่บริเวณโล่งแจ้งนะครับ แต่ว่า มันจะมี สัตว์นะครับ มีหมามีแมวอย่างนี้นะครับ เข้ามาก็คือทำให้เกิดการกลัวนะครับ ของแม่กระต่ายนะครับอันนี้คือไม่เลี้ยงลูกนะครับ ลักษณะของพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้หูจะยาวมากนะครับ หูจะใหญ่นะครับ อัตราการแลกเนื้อนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณแถวสะโพกนะครับ จะมีลักษณะที่ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็น ลักษณะของพ่อพันธุ์นะครับ ลำตัวยาวนะครับ ซึ่ง จะสังเกตได้ว่าถ้ามีลักษณะอย่างนี้นะครับ จะสามารถ ทำให้ เติบโต แข็งแรงก็คือใหญ่จะมี เขาเรียกว่าอะไรจะมีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับเพิ่มไปอีกได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าถ้าโตเต็มที่นะครับ จะมี น้ำหนักตัวที่เท่าไหร่นะครับความ ยาวที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ เท่าที่ดูตอนนี้นะครับของผมที่เลี้ยงมาเนี่ย ผมคิดว่า กระต่ายดำภูพานเนี่ย ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ โอเคแบบไหนนะครับก็คือ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ปรับ การ ปรับตัวของเขานะครับกับสภาพอากาศ ก็คืออากาศบ้านเรามันร้อนมากนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเดือน ประมาณสิงหากรกฎาสิงหานะครับอากาศร้อนมากนะครับ เขาก็ปรับตัวอยู่ในสภาพแบบนี้ได้นะครับ ซึ่ง ทางศูนย์เนี่ยเขาได้ วิจัยนะครับ แล้วก็พัฒนามาแล้วนะครับว่า ให้เลี้ยงตามสภาพอากาศของบ้านเราได้นะครับ นี่นะครับ พ่อพันธุ์หลัก โครงสร้างนะครับ สะโพกมีเนื้อที่แบบ เยอะนะครับค่อนข้างเยอะเพราะว่า เท่าที่ดูนะครับ จากสะโพกไม่ถึงเนี่ยครับลำตัวเลยนะครับเขามีลักษณะ ยาว ลำตัวยาวนะครับ ซึ่งสามารถโตได้กว่านี้อีกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นลักษณะของ พ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ ในวันนี้นะครับ ทิศทางของ กระต่ายเนื้อนะครับ ถือว่าไปได้ดีมากนะครับ เพราะว่ามีฟาร์มใหญ่ๆนะครับ เขาได้มี ตอนนี้นะครับก็มีการ รับซื้อนะครับกระต่ายที่จะเอาไปแปรรูปนะครับเป็น กระต่ายเนื้อนะครับ ซื้อเป็นตัวเป็นกิโลนะครับแล้วก็เขาก็เอาไปแปรรูปนะครับ เพื่อทำเป็นอาหารนะครับ เหมือนลักษณะของหมูของไก่อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มีฟาร์มที่เขาอยากจะได้ลูกฟาร์มเพื่อผลิตให้เขาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มจะไปในทิศทางที่ โอเคแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มเลี้ยงตอนแรกนะครับ เริ่มเลี้ยงตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะขายที่ไหนนะครับแต่ตอนนี้มีฟาร์มที่เขา จะทำแบบนั้นแล้วก็คือว่า มีการรับซื้อให้นะครับ ซึ่งรายละเอียดก็ ถ้า ท่านไหนอยู่ในกลุ่มของ กระต่ายเนื้อนะครับที่ สำหรับบริโภคนะครับ ก็จะรู้นะครับว่า ฟาร์มไหนนะครับที่เขา ทำอยู่ตอนนี้นะครับน่าจะมี น้อยนะครับแต่ว่าน่าจะ เป็นรายแรกนะครับรายแรกๆที่เจอตอนนี้นะครับที่เขาทำแบบจริงๆจังๆนะครับ ที่มีการนำสายพันธุ์ มาพัฒนานะครับเพื่อที่จะให้ กระต่าย ให้ได้กระต่ายที่มีลักษณะที่ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับให้มีโครงสร้างใหญ่นะครับใช้ระยะเวลาที่เลี้ยงสั้นนะครับ ก็ให้คุ้มทุนนะครับ ตอนนี้ก็มีการพัฒนาต่อยอดกันอยู่นะครับ แล้วก็มีการรับลูกฟาร์มด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับลองค้นดูนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มก็ น่าจะทราบนะครับ นี่นะครับ นานๆจะได้ ขึ้นมาเล่นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรงนะครับตัวนี้ มีเวลาว่างวันนี้ก็พามา ออกมาชมบรรยากาศข้างนอกดูนะครับ นี่นะครับก็จะ ตื่นๆหน่อยนะครับ เดินเล่นบนกรงนะครับ ตัวข้างล่างเป็นกระต่ายพันธุ์ไทยนะครับที่แก่มากแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็เก็บไว้ดูเล่นครับ นี่ครับ อย่ากระโดดก็พอนะครับถ้ากระโดดนี่ วิ่งตามจับไม่ทันนะ ครับตอนนี้ดำภูพาน ของผมก็ที่ฟาร์มนะครับก็ มีน้อยมากนะครับเท่าที่เห็นนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมีตัวหนึ่งที่ได้มาจาก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ ตัวนี้เป็นกระต่ายดำเพศเมียนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเอาขึ้นมา ให้ชมแบบใกล้ๆนะครับ ตัวที่ผมได้มานี้นะครับ เป็นการอบรมออนไลน์นะครับ เมื่อเดือนกันยายน 2564 ที่แล้วนะครับแล้วก็ทางศูนย์ก็ สนับสนุนกระต่ายคนละ1ตัวนะครับ สำหรับท่านที่ได้เข้ารับอบรมนะครับ30 ท่านนะครับ ในตอนนั้นที่ได้รับนะครับ แบ่งให้คนละตัวนะครับก็ มีการจับฉลากครับว่า ท่านอาจจะได้เพศผู้หรือเพศเมียนะครับเพราะว่า ทางศูนย์ให้มาคนละตัวนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ สำหรับคอกที่2นะครับ รอผสมอยู่นะครับหลังจากที่ คอกแรกนะครับได้มีการ สูญเสียไปนะครับ4ตัวนะครับก็ตอนนี้รอผสมอีกรอบที่2นะครับ ก็คิดว่ารอบนี้จะ ทำที่เลี้ยงให้เขาแบบคลอดแบบสงบดีๆนะครับให้เขาเลี้ยงลูกลองดูว่า ไม่ไปยุ่งกับเขาเนี่ยนะครับให้เขาดูว่าเขาจะเลี้ยงลูกตัวเองได้ไหมนะครับอันนี้ก็ มือใหม่ครับต้องมีการทดลองทดสอบนะครับถึงจะรู้ว่าถึงจะเป็นประสบการณ์ให้เราได้ว่า บอกคนอื่นได้ว่าโอเคเราจะต้องเลี้ยงแบบไหนนะครับ เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็ หาความรู้จาก YouTube บ้างจากในกลุ่มนะครับจากการสอบถามเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับแล้วเราก็มาทดลองเลี้ยงเองนะครับซึ่งประสบการณ์เนี่ยนะครับจะทำให้เรา รู้นะครับว่า เราควรเลี้ยงแบบไหนนะครับ ก็เห็นหลายๆท่านนะครับก็เลี้ยงแบบ นี่แหละครับ มีกรงมีอะไรนะครับทำเป็นโรงเรือนนะครับ บางท่านก็เลี้ยงปล่อยไป เข้าไปในแบบเป็นคอกกว้างๆนะครับมีหลังคามีลงพื้นดินเลยนะครับ ก็มีนะครับแต่การถ้าลงพื้นดินนะครับถ้าบริเวณกว้างมากจริงๆ ก็ดูแลยากนะครับก็เลย ตอนนี้ผมทดลองในการเลี้ยงในกรงนะครับกรง 100% นะครับ ไม่มีการลงดินนะครับนอกจากจะนี่นะครับเอาออกมา ให้เขามาเปิดหูเปิดตานะครับ วิ่งเล่นบ้างนะครับ จะได้แบบ ชมโลกภายนอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะ พามาไปดูนะครับ แม่พันธุ์แล้วก็ ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้มาจากศูนย์นะครับ ซึ่งจะมี โค้ดที่หูด้วยนะครับที่ทางศูนย์เขาสลักมาให้นะครับเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่า โค้ดที่หูเนี่ยเขามีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ข้อมูลจาก ทางศูนย์นะครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ แจ้งมาว่าโค้ด ก็มีแบบมีรหัสมีอะไรเนี่ยเขาก็มีที่ไปที่มา ทำไมเขาถึงสลักเป็นเลขแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับพามาชมพ่อพันธุ์หลักนะครับ ลักษณะตัวยาวนะครับโครงสร้างยาวโครงสร้างใหญ่ หูนี่ใหญ่ด้วยนะครับตั้งขึ้นมานะครับ ลักษณะของหูเนี่ยนะครับเขาก็จะ เอาไว้ถ้าหูใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประสาทสัมผัสเขาก็จะดีนะครับการรับ รู้การอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ เนื้อเยอะครับ ถ้ามีแบบหลายๆตัวอย่างเงี้ยนะโอ้ผมว่า สมมุติ ตัวนี้เนาะชั่งไปแล้วนะ3กิโล2กิโล8 2กิโล9นะครับ ก็ถ้าไปชำแหละเป็นเนื้อเนี่ยก็จะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่ 2 กิโลได้ นะครับ อันนี้คาดการณ์นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยนะครับ ไม่เคยชำแหละนะครับ น่าจะหายไปน่าจะถ้าเอาหนังเอาอะไรออกนะครับ ก็ น่าจะหายไปสักกิโลนะครับ กิโลกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดำภูพานนะครับ ผมชอบสายนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราไม่ต้อง มา พัฒนามาวิจัยอะไรอีกแล้วนะครับ เพราะว่าทางศูนย์ทำให้มาแล้วครับ นี่ อันนี้กรงนะครับ กรงตัวนี้เป็นมันยุบได้นะครับ เนี่ย เป็นตะแกรงที่ ตะข่ายที่อ่อนนะครับ เจ้าตัวเล็กตัวนั้นก็จะ เอาปากมาเนี่ยครับ เนี่ย มุดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้เป็น ก้อนใช่ไหมก้อนไม้นะครับ ผมก็จะเอามาทับไปนะครับ ไม่ให้เขา ปีนขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาสามารถปีนข้ามมาอีกกรงหนึ่งได้เลยนะครับ อันนี้จะเอาไว้สำหรับทับบนตะแกรงนะครับ นี่ เชื่องนะครับ ต้องจับ เขาอย่างนี้นะครับ ถ้าเลี้ยงให้มันเชื่องนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบให้อาหารให้น้ำให้อาหารแบบไม่จับไม่สัมผัสเขาเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เชื่องแบบนี้นะครับ อันนี้คือจับแบบจับเล่นจับอะไรอย่างเงี้ยครับ เอามือลูบที่หัวเขาหูเขาอย่างเงี้ยครับ ก็จะ หมอบเหมือนลูกหมาเลยนะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ จนมาจบคลิปนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปในเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะ มาทำให้ดูนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม